เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า MC-FKT ครับผมนะก็ช่วงนี้ไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับเพราะว่า สงกรานต์ไงรู้ว่าคนไม่ดูหรอก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับก็คือผมออกไปเที่ยวมาด้วยนะครับผมนะฮะประมาณนี้เนาะก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้อู้เลยจริงๆถ้าเกิดอยู่บ้านนี่ทำแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับผมโอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวเซิร์ฟเวอร์ FKT ครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะฮะก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ด้านล่างเลยครับผมเนี่ยเป็นแนว Survivor แล้วผมจะวิ่งวนทำไมวะเนี่ย กของเฟิร์ฟครับผมโหโคตรเยอะ ห้ามขอ OP Game Mode ห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นห้ามทำลายข้าวของผู้อื่นนะผมห้ามแอบอ้างมาเป็นทีมงานห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือใดๆทั้งสิ้นไม่ก่อกวนทีมงานผู้ดูแลระบบอื่นๆนะครับห้ามพูดคำหยาบห้ามฝากข้อความให้ความเคารพทีมงานทุกคนด้วยนะครับคำสั่งยศ VIP ฮะ ทับ fix ได้ Protect คำสั่งยศ SVIP สามารถ fix all ได้แล้วก็สามารถบินได้ด้วยนะครับผมโอเคฮะ อันนี้ครับฝากแชทอันนี้ก็คือเป็นคำเตือนต่างๆนะฮะสวัสดีครับ คือใครครับผมมรกตแลกของฮะ นี่ คุณผู้ชมสามารถนำเพชรกับมรกตเนี่ยมาแลกเป็นของโหดได้นะครับผมแต่ว่า คุณจะไปหาเพชรและมรกตเยอะแยะขนาดนี้จากที่ไหนครับผมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะโอเคแล้วก็จะมาเริ่มรีวิวต่อเลยผมเนี่ยซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเปิดมานานมากๆแล้วนะครับผมโอเคฮะ ร้านขายของโอเคตรงนี้ก็จะมีพืชพันธุ์ปะ ไม่ใช่เหรอ เนี่ยนี่ไงนะครับนี่ อันนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะมีเพิ่มของพวกนี้มาครับผมนี่ฮะเห็นปะผักกงผักกาดอะไรเงี้ยเป็นข้าวโพดนะครับสตรอเบอรี่หรือว่าพริกต่างๆเนี่ยก็ เป็น mod นะครับผมคุณผู้ชมสามารถปลูกแล้วก็นำมาขายได้นะฮะ อันนี้ก็รับซื้อพวกของจากซอมบี้ต่างๆอะไรเนาะอันนี้แล้วนี่แหละครับผมกับ spawn ครับผมเนี่ยแบบว่าบางคนเนี่ยขี้เกียจเดินไงก็สามารถมานี่ได้แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยรับซื้อ protect คืนด้วยครับผมนะฮะแต่ว่าจะรับในราคาที่ต่ำกว่าตอนที่เราไปซื้อมานะฮะก็อยู่แล้วล่ะคงไม่มีที่ไหนไปซื้อมาปุ๊บมาขายได้ราคาแพงขึ้นนะฮะโอเค มาผมมาต่อกันเลยนะครับผมโอเคเราเข้าไปในลิ้นของมังกรนะฮะสวัสดีครับลิ้นมังกรอ้าว ฉันนึกว่าเป็นทางเข้าอะไรเงี้ยนะครับเราต้องขึ้นทางด้านบนนะจ๊ะ โดดปะเนี่ยโอเคนะครับก็นั่นหลายๆ part เนี่ยผมจะขึ้นมาตรงนี้แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยเว้ย มันมีไว้โชว์เล่นๆเฉยๆอ่ะเราก็นึกว่าจะเป็นของดีอะไรงี้โถ่บ้า นึกว่าจะมีดีกว่านี้ ไอ้มังกรบ้าเดี๋ยวเราจะดูโฉมหน้ามังกรครับผมเนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูผมอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลไว้ด้วยผมนะฮะหรือว่ากด Subscribe นั่นเองนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมหรือว่าระฆังอะไรของคุณก็แล้วแต่แหละนะฮะอย่าลืมกดกันไว้ด้วยล่ะโอเค100 บาทเหรอ ตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมด30 บาทนะครับผมโอเคฮะแล้วผมจะซื้อไปทำอะไรล่ะร้านซื้อของครับผมนี่ฮะ คุณผู้ชมสามารถมาซื้อ Protect ตรงนี้ได้ผมซื้อได้จากหน้าเว็บเท่านั้นนะฮะนี่ นะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อของพวกนี้ไปโอ้โห เชี่ย 300,000 2 อัน โอ้มันแพงจังวะ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ที่คุณสามารถนำไปปลูกได้นะครับผมเพื่อจะเอาของมาขายตรงนี้เลยนะฮะ อัน10อัน5,000คุณก็ไปขยายพันธุ์กันเองแล้วกันนะฮะว่าต้องขยายอะไรยังไงกับ spawn ครับผม อันนี้ดูแล้วแล้วก็จะมีฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ ฝั่งนี้เนี่ยผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็น quest นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันคือโซนอีหยังนะฮะเราก็ต้องเดินเข้ามาดูเว้ยเราถึงจะได้รู้โซนอะไรครับ สามารถเยี่ยมโจรได้อ๋อเป็นคุกก่อนครับผมอ๋อเป็นคุกนะฮะ ห้อง K1 โหเหมือนนักมวยเลยนะฮะแม่ง ด่ากันอย่าง K1 ต่อยกันอย่างกับเคโลเลยฮะ ไปนอนได้ไหมเนี่ยโอเคไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรฮะ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวจะเข้าประตู warp ไปเลยนะครับ part นี้ผมอาจจะไปสร้างบ้านก็ได้นะแต่ว่าไม่มี protect เลย งั้นก็ ช่างแม่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปไอ้นี่กันเองแล้วกันนะไปหาของมาขายเว้ยเพื่อที่จะเก็บตังค์ซื้อ protect ครับผมเนี่ย นะไม่มีทรงไม่มีที่ไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่าเราก็ หาเงินเพื่อจะซื้อ protect ก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคนที่สมัครเข้ามาใหม่เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะได้ protect นะครับผมกิจกรรมโปรโมทเซิร์ฟคนออน100บวกทุกวันมีการแจกของครั้งใหญ่นะฮะ อันนี้เนี่ยมันปิดปรับปรุงชั่วคราวผมนะซึ่งเป็นน่าจะเป็น สถานที่ที่ไว้ทำ quest ประมาณตรงนี้ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู warp กันฮะ ไปดู warp กันดีกว่าว่า warp เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะฮะ ไม่แน่วันนี้ผมไม่ไปลงเหมืองหาแร่อะไรเงี้ยผมก็จะไปตี monster เพื่อหาเงินนะฮะ มานี่ ห้อง warp เข้ามาเลยฮะเสียง Facebook ผมเองไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ อันนี้ไปไหนวะเนี่ย ห้องแรกของอะไรวะ โอ้ยดาบโคตรเท่เลยอ่ะ สุดยอด อันนี้เป็นห้องแรกของนะครับคุณผู้ชม มีดินฟรีด้วยโดมาแม่งเลยดินของใครไม่รู้โดนะผมขอโดโดดีโดดีโดดีโด แล้วก็เก็บไว้ใน ender chest นะครับ อันนี้ดินฟรีสามารถนำไปปลูกได้ผมนะครับ อันนี้กลับ spawn ห้องแรกของดูแล้วเรียบร้อย ความ protect ก่อนเท่านั้นจึงจะสร้างบ้านได้ ผมเคยมีบ้านปะวะ ผมเคยมีไหมเนี่ยไม่มีโอ้กำเลยนะฮะ เอาละฮะโอเค ร้านซื้อของครับผมเนี่ยไอ้เจ๊กกูดูแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้ยกำเลยโคตรจะกำเลยอ่ะนะ เราดูแล้วไปกดซ้ำทำไมวะเนี่ย อันนี้แดนสร้างบ้านนะผมอันนี้คือแดนสร้างบ้าน1นะฮะ สร้างบ้าน2สร้างบ้าน3อันนี้แดนหาของผมเดี๋ยวเราจะไปแดนนี้กันนะฮะ แดน PVP ตาของตกครับผมแล้วก็ Event Click นะฮะนี่ก็คือ คืออะไรวะ <laughs> กิจกรรมเรากิจกรรมใหม่ครับผมซึ่งผมจะเข้ามาทำไมวะแล้วก็เมื่อกี้ไปคงไปค้างด้วยโอ้โหแม่ง ไม่ได้เลยฮะเสียเวลาเราจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหไอเราก็อุตส่าห์ไปลงไปรอคอมมันก็โคตรกากคนมันก็โคตรหล่อเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกันเนี่ย นะฮะก็วันนี้ผมคงไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ คงจะถ่ายอยู่ละมั้งนะฮะ <laughs> แต่ตั้งบ้านไปก่อนฮะ อีเวนต์เข้าไปดูแล้วนะครับผมแล้วเนี้ยฮะ ร้านขายของดูแล้วนี่ว่า อันนี้ก็ PVP แต่ของตกเราไปดูว่าผมว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะใน PVP นี้ อ้าวไม่ของตกเลยอ่ะ NPC ขายของลงPVP ครับผมนะ แล้วผมจะซื้อของคุณยังไงอะครับคุณ แล้วคุณเรียกเขาอยู่อย่างเนี้ยอ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ไปเข้าประตูนี้ตามมันไปฮะ เข้าตามมันไปเลย วัดดีจ้า เฮ้ยของตกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วไง เอาวะล่ะเออเชี่ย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 โอ้โอ้ของตกของตก ของตกหมดเลยอ่ะ โอ้โห what the fuck เอาเลยฮะ เราไปหาของก็ได้แม่ง โคตรเสียใจ เอ้ยเดี๋ยวเราไปโดของไหม ผมว่าเราไปคอยโดของดีกว่านะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้สามารถทับ spawn เลยมั้งรู้สึก นะ แล้วก็จะมาคอยโดของคนกันนะฮะคุณผู้ชม อันนี้ไปดูละ เราต้องวิ่งไปหาของเว้ย วิ่งแบบว่าพอเจอของตกอะไรอย่างงี้ก็โดแม่งเลยฮะ โอ้ยโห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  โหโห เจริญพรโยม เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์ เสียใจอะแม่ง โอ้โหทำตอนนี้ลงคอครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาของนะครับผม โอ้โห ขออนุญาตด้วยเนี่ย เดี๋ยวหาของห้ามมัน protect เด็ดขาดรีโลกทั่วอาทิตย์นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครของหายหรืออะไรอย่างนี้ก็ทำใจไปนะครับ เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้ของคืนนะจ๊ะ จุ๊บๆ ของเมื่อกี้แล้วอุตส่าห์มีถ่าน มีที่ขุดแร่ มีนู่นมีนี่ แม่งตอนนี้เสียหมดเลยฮะ ผมเจอแกะ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ถลกนั่งมันออกมาให้หมด ถลกนั่งมันออกมาให้หมด มันขาวัว มันขาควาย แล้ววางทิ้งแม่ง เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคเรามาตัดไม้ดีกว่าครับผมเนี่ย มาเรามา survivor กันในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ <laughs> ของนี้ไปหมดเลยเขาเสียใจอะตอนแรกของมีก็ดีอยู่แล้ว ปี คิดคิดแล้วแค้นสุดขีด สุดฤทธิ์สุดเดช ก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะเขาจะเล่นการเล่น survivor นะครับ ไม่เน้นแบบว่าแจกของอะไรมากมายแบบว่า เน้นแบบ real survivor แบบว่า survivor ของจริงอะนะ คือคุณต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวของคุณเองนะฮะ เอ้ยเจอคนสวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพวก สวัสดีพวก <coughs> สวัสดีพวก นาย สวัสดีพวก เอาไป เอาไป ฉันให้ เอาไปพวก นั่นแหละ นั่นคือไม้ของนายนะ อยู่บ้านด้วยได้เปล่า นายอยู่บ้านด้วยได้เปล่า อยู่บ้านด้วยได้ไหม อยู่บ้านด้วยได้เปล่า <coughs> อยู่บ้านด้วยได้เปล่าฮะ มันถอดชุดทำไมให้เราวะถ้าให้ก็ใจดีเกินไปแล้ว เออ นะ มันถอดชุดทำไมวะเนี่ย โถนึกว่าจะโยนให้เราอะไรอย่างงี้ โดเอ้ย โดเอ้ย ก็ขุดไม้ต่อนะฮะ ดูดิค้างเฉยอะ ค้างเฉยเบยอะ ขึ้นไปตัดขึ้นไปตัด ให้หนักขึ้นตัดครับผม เขามีของดีกว่าเรานะ แล้วก็ยอมเข้าไปให้ผมเนี่ย นายหาของ สวัสดีพวกโอเคโอเคตามเข้าไปฮะ โอเคว่าไงพวก นายมีของให้เราสักหน่อยมึงไหมเอ้ย โอ้โหของดี obsidian เหรอ เจ็ดของดีเว้ยของดีเว้ย เจอของดีเว้ยเฮ้ย กด G ทิ้งของนะฮะใช่ โอเคนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะอุ้ยมีน้ำมีเบ็ดด้วยอ่ะเขามีของดีทั้งนั้นเลยอ่ะเราไม่มีอะไรเลยอ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมจะขุดหินบนนี้นะฮะอุ้ยแม่งบินได้ด้วยเว้ย แม่งบินได้ด้วยแม่งไม่ธรรมดาแล้วคนนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อย ครับนี่ฮะ เป็นที่ขุดหินนะครับผม โชโชโช โอเค เรียบร้อยฮะแล้วก็ขุดนี่กันฮะ เราขี้เกียจลงเหมืองไงก็ต้องใช้อันนี้ไปก่อนประทังชีวิตเรานะฮะ แม่งคงสงสารเราน่าดูอ่ะอุ้ยดาบโคตรเท่เลยอ่ะดาบอย่างเท่อะ เท่จริงเลยจริงอ่ะให้อ่ะให้โยนมาดิโอ้โหของดีเยี่ยมขอบคุณมากครับผมขอบคุณฮะ คุณ W9 W9 นะโอเคแล้วก็จะ ทำขวานหินหรือที่ขุดหินดีปะ อ่ะขวานหินก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ที่ขุดหิน นะครับ pickaxe นั่นเองเนาะ ได้หินอีกแล้ว thank you very much thank you very much แล้วก็เก็บนี่มาครับ โอเคเราไปตัดไม้กันต่อเลยฮะโอ้โหคนนี้แม่งใจดีของจริงโว้ย นี่มันไวกิ้งชัดๆนะฮะแต่ โอเคตัดไม้ไปครับผม นี่ขนาดเป็นที่ขุดไม้ที่ขุดหินนะเนี่ยแม่งยังช้าเลย ถ้าเรามีที่ขุดเพชรที่ขุดเหล็กอะไรอย่างงี้ก็ยังดีนะ ยังมีอาหารด้วยอะ <laughs> ขออาหารด้วยได้ไหมอาหาร ขออาหารด้วยได้ไหม มีอาหารได้ไหมมีอาหารไหม อาหารนะพี่ขออาหารด้วยครับโอ้ยของดี6 อันให้ตั้งเยอะเชียวนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรยังดีกว่าไม่มีกินนะฮะก็ เป็นการ เอ้ยขนแกะอันนี้ไปทำเตียงนอนได้นะครับ แต่ว่าเราไม่มีสร้างบ้านอยู่ดีอะไม่มีตังค์นะฮะ ไม่มีตังค์ซื้อโปรเจกต์เลยอะ ช่วยด้วย ช่วยฉันที ช่วยบอกฉันทีฉันผิดตรงไหนก็รู้ดีก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ แม่งไม่มีโปรเจกต์เราสร้างบ้านอะไรไม่ได้เลยมีกาลีน่าไหมเอ้ยมีครับมีครับเอ้ยแล้วเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าเนาะ มีครับผมเนี่ย เรามีกาลีน่าครับผมนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะว่าเขาจะให้อะไรเราหรือเปล่าอุ้ยไม่ได้ไอหมาป่าทำร้ายแกะทำไมทำร้ายแกะทำไมทำร้ายแกะทำไม ฮะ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  แอดเราหน่อย ชื่ออะไรกาลีน่า <coughs> ชื่ออะไรกาลีน่า เราต้องถามเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเขาก่อนนะแล้วก็ ไปขอสร้างบ้าน <laughs> มันเหมือนชื่อ W W อุปฟวยฟวยฟวยเอตถวยถวยถวยบึมบึมโอซัด เอาแล้วครับปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยเวลาผมถ่ายนะผมจะไม่ค่อยคุยกับใครใน Garena นะครับผมแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนใจดีเว้ยเราก็ต้องลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะฮะจะไปสัมภาษณ์ว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็เป็นซูเปอร์ VIP ซะด้วยนะครับผมเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะถามเขาว่าทำไมถึงชอบเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็อยากจะให้ปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับโอ้เป็นไง คนดีเว้ยเขาอุตส่าห์ให้มงให้ไม้ให้หินแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็มีอาหารให้กินด้วยนะผมขอตัดแป๊บนึงนะฮะนี้เนี่ยผมก็ add Garena เข้าไปแล้วผมเดี๋ยวเราจะแกล้งลองถามดูว่าผมว่าเขาเนี่ยอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรนะฮะแล้วก็เนียนเนียนเนียนถามไปนะแล้วค่อยบอกว่าเราอัดรายการอยู่ว่าผมเนี่ย อย่างนี้ละดีทีเด็ดเลยนะคนใจดีก็ต้องสัมภาษณ์ตั้งหน่อยนะ สรุปนะฮะแม่งไม่มีไมค์เว้ยจะยิง ยิงแกะตาทำไมพวก ฮะ โอเคนะครับผมนะก็เขาไม่มีไมค์เว้ยไม่เป็นไรผมนะเอ้ยธนูอู้ลูกธนูฟรีอุ้ย19วันด้วยโอ้โหดีเลย ยิงบ้างเด้อยิงบ้างเด้อ ยิงบ้างเด้อยิงบ้างเด้อยิงบ้างเด้อโอ้โหสุดยอดนะครับผมนะฮะก็ไม่ได้สัมภาษณ์เขาไม่เป็นไรผมแล้วเราจะวิ่งตามเขาไปให้ผมนะว่า เขาจะพาเราไปไหนบ้างครับผมนะไปดูกันดีกว่าว่าบ้านเขาจะรวยหรือเปล่านะครับโอ้โหเพิ่งบิน บินเอาบินเอาพาผมบินด้วยไม่ได้เหรอครับ โอเคไปไหนอะไปไหนไปด้วยช่วย10 บาทอะไปดิไปดิ ไปด้วยไปดิ ยังอีกยังไม่ไปอีก ยังมายืนเป็นบอยแบนด์อยู่ได้ไม่ใช่ยืนเนี่ยมันยังมันมาบินเป็นบอยแบนด์อยู่ได้นะฮะ เร็วสิวัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่น เอาแล้วไปไหนครับผมไปไหนต่อฮะไปไหนต่อวะเดี๋ยวมันแชทมาว่าไงวะ ซ้อมไหมซ้อมยังไง ซ้อมยังไงฮะซ้อมไหมโอเคเดี๋ยวผมไปหาของต่อดีกว่าผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะถ้าเกิดผมมามัวคุยกับคุณเนี่ย ไม่ได้ถ่ายแน่ๆเราออกไปหาเหมืองกันดีกว่าคุณผู้ชมฮะ ออกไปล่าของหามงหาเหมืองกันดีกว่าเนาะ skeleton ดีเลยไอ้ชิไม่โดนเป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไง ไม่เข้ายิงไม่เข้าด้วย ยิงไม่เข้าได้ไง หลบได้จ้า หลบได้จ้าโอ้โหกว่าเราจะฆ่ามันได้นี่เราใช้ธนูตั้งหลายดอกนะฮะแต่แม่งยิงเราแบบ อ๋อ fuck เราเก็บธนูมันไม่ได้ด้วยนะครับผมนะก็เฮ้ยนี่ไงเหมืองนั่นน่ะโอ้โหมันเป็นทางลงไปเลยเว้ย โอ้โหเดี๋ยวเห็นเหมืองชัดเจน เฮ้ยจะเห็นเหมืองชัดเจนฮะโอ้โห ได้เลยเจออย่างนี้จัดให้เราจะทิ้งดิ่งพระสุธาลงไปเลยนะฮะมา ใช้ที่ขุดไม้ขุดไปเรื่อยๆครับผมนะ มา part นี้ก็ลงเหมือง จริงๆในวันนี้คนแม่ง โหเจอแรกอย่างนี้เลยวะ จริงๆเนี่ยวันนี้นะครับผมคนเล่นประมาณ30กว่าคนนะฮะตอนแรกนะแต่ว่าตอนนี้แม่งช่วงเย็นแล้วไงคนแม่งก็ออกไปเล่นสงกรานต์นะผมก็ต้องมานั่งถ่ายอยู่เนี่ยนะฮะ แม่คนเราเว้ย โช ขุดไป แล้วเพื่อนมันทักมาอะไรวะเนี่ยกูพูดไปงั้นแหละอะไรเนี่ยพูดไปงงไปงั้นเลยหยาบคายอย่าพูดคำหยาบสิครับไอ้ตืดนะฮะ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆครับผม นี่ นี่ นี่นะ ขุดไป ขุดไป ขุดต่อไปฮะโอเคแล้วก็ ลงไปทางเหมืองเหมือนเดิมครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นแบบชัดเจนมากๆว่ามันเป็นเหมืองเยอะแยะไปหมดเลยเว้ยไม่ต้องใช้เอ็กเรย์ก็เห็นได้นะครับผมตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันมืดผมก็จะช่วยคุณผู้ชมเองฮะ โดยการที่อย่างนี้ฮะ อี ดีเว้ยคือดีอ่ะนะเราก็จะพยายามปักไฟไว้อย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ มีลูกธนูทั้งหมด12ดอกนะเอากี่ดอกว่ามาโอเคผมขอตัดไปตอนที่เราเจอเหมืองเลยดีไหมไม่เอาไม่รีบไม่รีบไม่เอา ดินอย่างเงี้ยก็ต้องมีเหมืองดีครับผมถ้าไม่มีนี่ถือว่าพลาดแล้วนะถ้าไม่มีถือว่าผิดผิดผิดไม่ใช่ละ มันก็ไม่ได้ใช่อย่างนั้นปะวะ มาขุดลงไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย ที่ขุดไม้นี่มันก็ดีเหลือเกินนะแม่งขุดไม่แบบขุดช้ามากนะฮะ อย่างตอนนี้ผมอยากเห็นเหมืองมากๆเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่มองจากข้างบนลงมาด้านล่างเนี่ยเหมืองเยอะมากๆเลยนะฮะ ทีนี้นี่แม่งอย่างน้อยเลยเว้ย ว่าฟักอะ เฉดแค่เจอนี่ผมนะ iron เว้ยแร่ iron โอ้โหพอดีพอดีเลยฮะ โอ้โห โคตร surprise motherfucker เฮ้ยโชคดีมากเลยเนี่ยเจอเหมืองพอดีเลยครับคุณผู้ชม โคตรเยี่ยม บล็อกเลยวะ snow เหรอ อ๋อดินเหนียวโอ้โหนึกว่า snow นะครับผมก็ขุดมาด้วยก็ได้นะฮะนะ เอาละเฮ้ยขุดดินเหนียวให้หมดนะครับผมโอเคใช้มือขุดก็ได้นะฮะ หาโอกาสได้เหมือนกันเว้ย แต่บางทีเวลาเราขุดออกมามันจะได้นี่ป่าวะ เอ้ยยังดีเว้ยได้เป็นก้อนๆเลยเว้ยเยี่ยมนะครับผมโอเค อันนี้น่าจะมีคนขุดแร่ไปแล้วนะครับเนื่องจากมันมีไฟมี torch อะไรเงี้ยเฮ้ย stronghold ปะ เยี่ยม อันนี้มันมีแร่แน่ๆผมรับประกันได้เลยครับว่าเสร็จแน่ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องแย่โอ้โหโต๊ะครับอยู่นี้ชัดเจนมากๆครับผมนะว่า โอ้โหคุณพลาดไปได้ไงฮะหรือว่าคุณไม่สนใจถ่านนะผมแต่ผมสนใจนะครับผมบอกเลยว่า ถ่านเนี่ยเราก็เอานะฮะเนื่องจากตอนนี้ผมแทบไม่มีแร่อะไรในตัวเลยเว้ยนะครับนะ ก็ต้องจัดซะหน่อยเว้ยคุณผู้ชม ขุดไปฮะ ขุดไป ขุดไป แล้วก็เดี๋ยว ขุดไป ขุดไปอีกรอบหนึ่งครับผมนะฮะ อ่ะขุดดิ เฮ้ยเอาง่ายๆขุดให้ที่ขุดมันแตกอ่ะดีผมไม่อยากใช้แล้วของไม้กากๆนะฮะเพราะว่าไม้เนี่ยมันเป็นที่ขุดอะไรที่โคตรช้าเหมือนทองเลยนะเว้ย แม่ง ผมเลยไม่อยากใช้ โอ้ยนึกว่าหมดแล้วเนี่ยอ๋อเยอะเกินเยอะเกิน เยอะก็ดีแล้วผมเนี่ยมีแร่ใช้ดีกว่าไม่มีนะจ๊ะ ทำไปไปล้นทำไปไปล้น โอเคนะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้ ปัก torch ไปเรื่อยๆได้ครับผม มีถ่านอีกแล้ว แม่คนเรานี่มันไม่ชอบไอ้นี่จริงๆเลยนะ เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะไปขอ protect แอดมินมาเอ้ยไม่ใช่ไปเก็บตังค์ซื้อเราไม่ขอหลอก หลอกนี่คือลอลิงนะหอหีบลอลิงออ่างก็ไก่นะฮะ <laughs> ไม่ขอหลอกนะโอเคเดี๋ยวเราก็ ทำการขุดให้หมดนะขุดให้หมดเลยชึบชึบชึบ อ้าวชิบหาย วางผิดอีกกำไรตูโอเค ขุดไปฮะ ขุด ขุดขุดชีวิตขุดจากตรงนี้มันไม่ใช่แล้วลิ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 วโอเคฮะเจอ iron อีกโอ้สบายเลยงานนี้ นี่ของแน่นๆเลยนะฮะ ขุดไป เรียบร้อยครับผมโอเคตอนนี้ถ่านเรามี1กองกับอีก13อันนะฮะ ซึ่ง เราเจอถ่านอะไรหรือว่าเจอแร่อะไรต่างๆเนี่ยผมขุดหมดนะครับบอกเลยนะ ผมอยากกลับไปทาง stronghold นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะ กลับไปทางนั้นดีกว่าครับผมนะจะได้ลงอันนี้ต่อด้วยนะครับ นี่ป่าวะ ใช่ไหมเนี่ยลืมไหมเนี่ยเจอถ่านก็เอาสักหน่อย หัวกรวดมันจะหล่นใส่หัวปะเนี่ยเผื่อมันมีกรวดอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงตกใจเลยตกใจเลย ไม้เฟิร์สแปรรูปไม้แปรรูป ถูกไหมนะตรงนี้จะตกปะครับผม โอ้โหมีเจ็บมีเจ็บกันบ้างแหละมีเจ็บกันบ้างนะฮะอุ้ยเชื่อไม่ทัน ผมมีเทคนิคให้ดูไว้คุณผู้ชมถ้ามันจะมีกรวดหล่นใส่หัวเรานะฮะก็เดี๋ยวโอ้ยเจ็บไม่ทันซะแล้ว ผมจะมีวิธีการกำจัดกรวดอยู่นะฮะเช่นอย่างนี้นะครับผมแป๊บนึงนะ ผมจะลองคุณนี่ดู เฮ้ยนี่มันไม่ได้ต้องสูงๆอ่ะเช่นอย่างนี้นะฮะ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับผมนะหลายๆคนคงรู้ดีแล้วนะฮะวิธีนี้เห็นไหม มันจะ กำจัดกรวดได้หมดเลยนะครับเราไม่ต้องนั่งขุดทีละอันทีละอันต่ออันอะไรเงี้ยนะแต่ว่าโอกาสติดมันก็ยากพอสมควรนะฮะ เห็นไหมเห็นไหม มันก็ไม่ได้ยากหรอกแค่คุณต้องรู้จังหวะนะฮะ แต่ว่ากรวดนี่ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะ วางเหมือนเดิม ผมโคตรเกลียดเลย มันสำคัญตรงที่มันเอาไปทำ flint ได้นี่แหละผมไอ้ทำลูกธนูได้ผมถ้าเกิดมันกลายเป็นหินเหล็กไฟนะนะครับจะทำ ถ้าเกิดมันกลายเป็นพี่โป่งอ่ะนะ น่าสนนะเนี่ย ทำไมลาวาไม่ไหลวะไหลดิ ไหลดิ อะไรนี่เนี่ย ยุ่งยากมากมาย ไม่ยอมไหลสักทีเนี่ยผมขอทำการcraft นี่ต่อนะ อะไรวะ craft ไฟต่อครับผมเพราะว่ามันใช้เดี๋ยว มันจำเป็นในการดำรงชีวิตของเราในเหมืองแร่นี้นะฮะ ซึ่งก็มีคนมาปัก torch ไว้แล้วเหมือนกันโอ้อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ มันมีแร่ไหมฮะไม่มีนะครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะ เฟิบเฟิบ หลายๆ part เนี่ยถ้าเกิดผมไม่มีอะไรทำผมก็จะมาอยู่ในเหมืองแร่นะครับเพราะว่า ส่วนตัวถ้าเกิดผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ Survivor นะผมไม่มีอะไรทำหรือว่าไม่มี quest ทำอะไรเงี้ยนะถ้าเกิด quest มันยากเกินไปก็ไม่ทำ ถ้าเกิดผมไม่มีอะไรทำผมก็ชอบมาลงเหมืองนะครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ Survivor เนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะหาแร่เพื่อนำไปขายได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่ชอบนำแร่ไปขาย แล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบมากๆในการเล่นเซิร์ฟเวอร์ Survivor นะครับ มันเป็นอะไรที่โคตรแบบสุดยอดอะผมชอบนะขุดแร่เนี่ยมันก็ วัดดวงด้วยผมว่าคุณจะเจอของดีหรือไม่นะครับ แต่ว่าผมกล้ารับประกันอีกอย่างหนึ่งนะคือเวลาผมเล่นเซิร์ฟเวอร์Survivor เนี่ย ผมไม่เคยเจอ emerald เลยเว้ยใครเคยเจอคอมเมนต์บอกทีฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงยังไม่เจอนะไม่เอาโมนะขอจริงๆจังๆนะเรื่องนี้แม่งโคตรเคร่ง นะครับเพราะว่า แม่งเจอโคตรยาก ไม่ดีไม่เจ็บด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับ spawn ก่อนนะฮะมาเรากลับกันมาแล้วครับผมนะผมก็ จะไปดู warp อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะไป อยากไปแดน PVP อ่ะ ขอของไปเก็บได้ไหมฮะแล้วก็ เออว่ะเอาของไปเก็บแล้วไปแกล้งมันดีกว่ามันไม่มีที่ฆ่า monster ให้เหรอ เฮ้ยปกติมันน่าจะมีผมสงสัยเอาออกไปแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรแล้วก็กลับมา spawn ใหม่ครับผมนะครับแล้วก็ทำการเก็บของที่เรามีในตัวทั้งหมดครับผม มายกเว้นอาหารกับธนูครับผม เดี๋ยวเอาอาหารก่อน มายอมเสียและ part นี้ก็จบกันแค่นี้แหละนะผมก็จะพยายามไม่ตายง่ายๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวรู้สึกไอ้น้องมันมีชุดเกราะโหดครับผมจะมาประตูนี้ฮะ มันเป็นประตูแห่งความโชคดี ใช่ไหม ใช่ไหม มันคือประตูแห่งความโชคดีใช่ไหม เดี๋ยวเสียวว่าไอ้เชี่ยเสียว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  อย่าเพิ่งฆ่าผมเลยคุณผมต้องไปหาที่สูงๆอยู่ก่อนนะฮะ แล้วต้องกด shift ไปครับ กด shift ไปตอนนี้ผมกด shift อยู่นะฮะ คงไม่มีคนยังมาฆ่าเรานะครับอย่าเพิ่งมีเลยตอนนี้ เสียวว่าโอเคเราวิ่งตามมาดูผมตามทางไปเรื่อยๆฮะ นี่ขึ้นได้ว่าไม่น่าได้ ผมอยากไปตรงกลางมากเลยฮะในจุดๆนี้นะครับผมแต่ว่าเราไม่สามารถโดดไปตรงกลางได้นะครับ ก่อนดีก่อน เฮ้ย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  เฮ้ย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 ให้มันบวกไปก่อนให้มันบวกกันไปให้มันบวกกันไปนะ ไอ้เชี่ยมันมาแล้วมาทำไมมาทำไม เดี๋ยวมาทำไมไอ้บ้านาละหนูน้องไม่ต้อง spawn ไม่ได้แล้ว spawn ไม่ได้ spawn ทำไม spawn ไม่ได้ oh my god โอเคนะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ FKT ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีโจโจ้ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายนะฮะแม่งเสียใจมาก